คำว่า sex talk มันหายไปละมองอะไรอยู่
เพื่อนผม ทำถุงยางหลุดตอนมีเซ็กกับแฟน มากลัวแฟนท้องอ่ะพ่อ
ตัวเองหรือเปล่าแล้วบอกว่าเพื่อน
เพื่อนตัวเองชื่อทอยหรือเปล่า
นั่นมันไม่ใช่ธุรกิจของพวกคุณ
ตกลงเป็นเรื่องของใครกันแน่
เพื่อนผม
เอ้ย ถามเพื่อนว่าเกิน72ชั่วโมงหรือยัง
ยังครับพ่อ
ถ้ายังไม่เกินน่ะรีบบอกเพื่อนไปซื้อยาคุมฉุกเฉินให้ผู้หญิงเขากินซะ
กิน2 เม็ดพร้อมกัน กันไม่ให้ท้อง
แล้วทำไมพ่อถึงรู้ดีจังอะ
เพื่อนพ่อก็เคย
เพื่อนแม่ก็เคย
ถ้างั้นเพื่อนผมจะรีบไปซื้อยาให้แฟนก่อนนะ
พ่อ
มีอะไรว่ามา
เพื่อนหนูโดนจับนม
อยากเป็นพ่อแม่ที่ลูกกล้าเข้ามาคุยเรื่องเพศก็ต้องเป็นที่พึ่งให้ลูกได้มีวิธีดีๆอีกเพียบคลิกดูต่อที่ www.kuiruangpet.com คุยเรื่องเพศลดโอกาสพลาด ยังไม่จบครับคำถามต่อไปนี้ไม่มีรางวัลคำถามมีอยู่ว่าลูกชายทาเล็บเท้าสีอะไรส่งคำตอบที่ถูกหรือไม่ถูกมาที่ www.kuiruangpet.com